อ่ะมาดูข่าวร้อนๆกันบ้างนะครับข่าวด่วนข่าวดังเอาเรื่องนี้มาคุยกันดีกว่านะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าน้าเน็กกับทิดไพรวัลย์นะฮะซึ่งล่าสุดนะครับน้าเน็กก็ออกมาขอโทษทิดไพรวัลย์อีกรอบนะฮะพร้อมกับยอมรับว่าตัวเองโกรธแล้วก็ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะฮะเอาเรื่องราวเป็นมาอย่างไรนะครับก็ เริ่มจากการที่ทิดไพรวัลย์นะครับลาออกจากการเป็นพิธีกรนินทาประเทศไทยนะครับ หลังจากประกาศลาออกจากการเป็นพิธีกรกลางรายการนะครับ น้าเน็กนะหนึ่งในพิธีกรนะก็ออกมาไลฟ์สดนะครับ นะขอโทษทิดไพรวัลย์ว่าคุณชนะเออแต่น้ำเสียงหรือว่าคำพูดบางช่วงบางตอนเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงการ กระแทกแดกดัน สะท้อนให้ถึง การแซะนะแล้วก็หลายๆคนก็มองว่าการพูดของน้าเน็กเนี่ยเฟก ไม่มีความจริงใจ นะครับ หลายๆคำพูดก็มีลักษณะออกแนวเหน็บแนมนะฮะ จนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลตีกลับไปยังที่น้าเน็กอย่างแรงเลยทีเดียวส่งผลให้แฮชแท็กน้าเน็กติดเทรนด์ Twitter ตลอดทั้งวันนะฮะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูรายการนะฮะจะเห็นได้ว่าการที่น้าเน็กพูดถึงทิดไพรวัลย์โดยเอาคอมเมนต์ ที่มีคนด่าทิดไพรวัลย์เนี่ยมาอ่าน ออกรายการสดๆนะย้ำๆซ้ำๆนะฮะจนทำให้พิธีกรคนอื่นอย่างเช่นไดไดอาน่าเนี่ยถึงกับรู้สึกอึดอัดนะฮะถ้าเราสังเกตเห็นอาการของไดไดอาน่านะจะเขาจะทำหน้าทางรู้สึกอึดอัดมากนะกับการที่ต้องมานั่งฟังสิ่งเหล่านั้นนะฮะ ซึ่งถ้าพวกเราเป็น ทิดไพรวัลย์นะก็คงจะรู้สึกอึดอัดเช่นกันที่มีคนเอาเรื่องนะหรือว่าคำด่าที่คนอื่นด่าเราเนี่ยมาอ่านประจานกลางรายการแบบนี้นะฮะ ซึ่งภายหลังจากที่น้าเน็กนะฮะ มากระแซะนะฮะแล้วก็มาเหน็บแนมนะขอโทษด้วยความที่ ดูออกได้เลยนะว่าไม่จริงใจนะ ก็โดนหนักเลยนะ ล่าสุดทนไม่ไหว นะครับก็ออกมาไลฟ์สดขอโทษกับเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยเขาก็พูดบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปดูเทปตัวเองที่ ที่ออกรายการในวันนั้นนะฮะก็มองว่าเออเป็นการกระทำที่ที่ดูโหดเหี้ยมทีเดียวนะฮะเหมือนกับเอามีดไปแทง แทงใครแทงทิดไพรวัลย์นั่นเองนะครับ ซึ่งน้าเน็กก็บอกว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นเป็นวิธีการที่ สุนัขไม่แดกมากๆเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ลองดูนะฮะออกมาขอโทษอีกรอบแล้วนะครับดูซิว่า แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายจะคิดกับเรื่องนี้อย่างไรและกระแสสังคม จะมองหรือว่าจะมีปฏิกิริยาต่อการออกมาขอโทษเป็นครั้งที่สองของน้าเน็กอย่างไรบ้างนะครับถ้าใครมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะก็มาแลกเปลี่ยนมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ข่าวด่วนข่าวดังลาไปก่อนครับสวัสดีครับ